แล้วเน็ตอะไรอะไรนะแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนียโกแค
อ๋อแคลิฟอร์เนียโอเคโทษที
<gasps> โอ้ my god คนแถวนี้เขาได้เป็น
ว่า แอดดัชชิ่ง now
นกนั่นเอง แล้วความไหนมันอะไรอ่ะ
No มันยังถึง เขียนกับคน อยู่ในกัน
บอกก็โง่ดิ
โอเค ถ้าบอกว่าโง่มันก็ อืม ก็ต้องสิ่งนี้สินะ
มันเอาแล้ว
โนวิ่งเร็ว speed เลยก็ว่า ไอ้นี่มัน มัน cooldown แบบโอ้โนเปเปอร์เดินช้ามากเลยอะ
โอ้เดินช้ามาเกินไปเราต้องปรับ speed ให้ตัวเองละ ไม่อย่าหยุดหยุดอย่าอย่างนี้อย่าอย่างนี้หยุดก่อน หยุด อย่างนี้ใช่ไหมอย่า เฝ้าไว้ก่อนเลยนะเอ้ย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  มันเอ้ยเอ้ย
ตึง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 
เวทเวทฮิโก
I think the game is broken.
No, it's not now end. มันจะไม่จบ
ชีวิตการ ไป
แต่เรามีสิ่งนี้ ช่วยด้วยอย่า
เอา
Rape is eating rape.
โนเอ็มด่า
เอ็มดาร์ก
Easy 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 กรรมการมันโกง
โนที่นี่ไม่มีกรรมการ <laughs> ที่นี่มีแต่เราเนี่ยกรรมการ
โอ้ย sure why him bro.
เอ้ย เออวุฒเรามีอะไรจะให้ เป็นสิ่งที่วุฒน่าจะต้องการ พวกเราต้องปกป้องโลกใบนี้
No one can kill us. No one can kill us.
เอ้ยสวัสดีกูมายากูมายา กู มายา
จอกูมันไม่มีสีแล้ว
มานี่
เต็มแมปเลย ไม่ไม่ปล่อยลงไป ปล่อยลงไปเถอะนะขอร้อง โอ้เฮีย
Why did you kill me? You're gonna regret me.
เออ no no get out
Bro โดนมาชีชี55แถวนี้
ไม่มีอะไร เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อย่าไปสัน อย่าไปคิดเลยมาก ได้เวลาสินะ ใครเป็นกันหน้ารอบนี้
กูมายากูมายาเดโรตูล โอ้
โอ้ ไม่กิน อย่าได้เวลาสินะ ของการลุย What the อะไรวะน่ะไม่
โอ๊ย
แหลก มันมาเอาแล้วน่ะ มันเอาแล้วน่ะ โอ้ใครมันจะรอดวะล่ะ ใครมันจะรอด เอาจริงนะใครมันจะรอด โอ้ความแหลกอมหาศาลมันคืออะไรเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยใจเย็นก่อน ไม่งั้นจะเอาโนคูดาวออกนะเว้ย โอเคเราเอาออกเว้ย
Where is he?
หนักแล้ว
เอ้ยทำทำไม ไอ้มันทำวะ
มันโกงอ่ะ มัน cheating
กูจะเป็นบ้า
มัน cheating กรรมการ cheating นี่สินะ พลังที่แท้จริง เอาเขาหายไปแล้ว
โน
เอาคนหนึ่งเขาหายไป เอาเรารอเขาก่อนกัน
มาเลย
ไม่หนุกเลยอ่ะงั้นเรารอเขาก่อนแล้วกันรอเขาก่อน
ทำไม
ฮีหลุดอ่ะ
รอเขาก่อนรอเขาก่อน แล้วเขากลับมาก่อนถึงจะสนุกมากกว่านี้ เออรู้สึกขี้เกียจรอละ
โบรดอน
ขี้เกียจรอ โ
ไม่
โบ้มาไว
ลมานะ อ๋อ
มึงไม่โดนเนี่ยนะอ๋อโอเค
ทำไมวุฒต้องสแปมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมันเล็กขนาดนี้ มันเล็กขนาดนี้
เอ้ยแต่ว่าไปวุฒสแปมทำไมเหรอ
อย่าตะแปมลอง
หามึงไม่เจอก็กูหาไม่เจอ
สแปมแล้วมันทำคนอื่นเดือดร้อนนะรู้ไหม
ใช่
แปลกๆนะมึงเนี่ย
ก็แค่หาไม่เจอก็แค่หาไม่เจอแล้วมันทำไมอ่ะมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอเครู้เรื่อง
ใช่
โอ้
มันก็
ยมันทำอะไรของมันวะ
แค่ตามหาคนเองนะมันไม่ใช่แบบ ตามหาสัตว์เลี้ยง แล้วก็ไม่ใช่แบบตามหาแบบบ้าน
มาแมวตัวนั้น
ฮัลโหล อะไร อะไรเนี่ย อะไรพวกเนี้ย
จอดับเลย
เอ้ยหยุดทำ
จอดับเลย จอดับเลย
พูดไม่ดี
ไม ไม่ไหวแล้วเอา no cooldown ออกด่วนรับไม่ได้
แบนครูคิดกัน ด่วนแบนครูคิด
no cooldown
เราบอกว่าแบนครู
เรารับไม่ได้
เราบอกว่าแบนครูคิดไง
เอออย่าเล่นกูคิดอีกไม่งั้นจะฆ่าทิ้ง <laughs> มันอันนี้เกินมัน skibidi เกิน
เล่นครูคิดได้แต่อย่าสแปมเยอะ
แล้วก็ว่างั้นเราเอา no cooldown ออกแล้ว
มันเดือดร้อนคนอื่น
เรา no cooldown ออกแล้ว
เล่นครูคิดได้แต่อย่าสแปมแค่นั้นแหละ
แล้วก็ว่างั้นอะ แต่อันนี้
ถ้าสแปมเยอะ
จะเป็นเรือจะพูดเราเดี๋ยวจะบ้าตายเนี่ย
ถ้าสแปมเยอะเปเปอร์ถ้าสแปมเยอะต้องโดนแหลกโดนแล้วก็โดนฟันตูดตาย
แล้วก็โดนตูดใช่ไหมใช่
ทำเร แล้ว
ใช่แหลกดอนแล้วก็ฟันตูด เนี่ยกูมาเรโรตุลา
พี่เจง
โน้เลย โน ดาว no
เปเปอร์รีเซิร์ฟได้ไหมเนี่ย
รีเซิร์ฟ <coughs> รีเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
อะไรนะ
เดี๋ยวเอาไปให้แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปให้ ก็ตัว นี้เนี่ยโอเคตอนนี้มองไม่เห็นเราแล้ว <coughs> แต่ตอนนี้เขาตีอากาศอยู่ ช่วยด้วย
What the
คุณไม่สามารถมองเห็นข้าได้เพราะว่าคุณนั้นตาบอด
มายากุมายาเรโรตุลา
ไม่กดไป ไม่
หาย
รีเซิร์ฟแป๊บรีเซิร์ฟแป๊บ เอางั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้
หายตัว